คนที่เกิดวันพุธห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกัน อาจมีการหักหลัง มีการโต้เถียงกันนะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆดีที่ดีๆนะคะ ก็น้อมรับกันด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ในเรื่องงานนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ถ้างานที่คุณทำนะคะ เป็นงานประเภทที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ เป็นการให้นะคะ จะเป็นงานที่ดีค่ะ เป็นงานที่มั่นคง มีคุณค่า แล้วก็เป็นงานที่ขาดคุณไม่ได้นะคะ แต่ผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกเครียดกับการทำงานค่ะ ทำงานอยู่คนเดียว แล้วก็รู้สึกวิตกกังวล คิดมากในเรื่องงานนะคะ แนะนำนะคะว่าควรทำงานเป็นทีมแล้วงานจะสำเร็จนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ถ้ามีปัญหาก็มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือประคับประคองให้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนอื่นจะมองเห็นว่าคุณมีเงินนะคะ อาจจะมาขอหยิบยืมเงินคุณ แต่ที่จริงอ่ะ คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน แต่คุณไม่ได้บอกคนอื่นนะคะ คุณก็ยังใช้ชีวิตปกติค่ะ และคุณก็ยังมีเป้าหมายค่ะ ว่าอยากจะซื้อรถซื้อบ้านหรือซื้อทรัพย์สินอะไร หรือซื้อของที่คุณอยากได้นะคะ ทำให้คนอื่นมองว่าคุณดูรวยนะคะ คุณค่อนข้างใช้เงินเก่งนะคะ ยังไงก็ควรใช้เงินตามความจำเป็นก่อนนะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ เรื่องสุขภาพสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่นะคะ จะมีอย่างมากก็แค่ปวดช่วงเอวค่ะ ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ความรักของคุณนะคะ อยากจะได้แบบที่เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงนี้นะ ระมัดระวังหน่อยนะคะ ในสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ หรือสิ่งที่คุณได้ยินมา ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นให้ใช้ใจในการตัดสินนะคะ ช่วงนี้ความรักค่อนข้างมีปัญหาค่ะ อาจจะมีการทะเลาะกัน อาจจะมีการทำร้าย มีการข่มขู่กันนะคะ บางคู่ก็อาจจะต้องหย่ากันนะคะ อาจจะมีปัญหากันค่ะ หรืออาจจะต้องเลิกรากันนะคะ แนะนำนะคะว่าสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพุธควรไปไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศนะคะ ทำบุญถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงที่วัดนะคะ ทำบุญนะคะ เน้นทำบุญเลยสัปดาห์นี้ค่ะ ทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วก็บริจาคเงินให้กับมูลที่เด็ก บริจาคเงินให้กับมูลที่สัตว์จรจัดนะคะ ปล่อยนกค่ะ ถวายดอกบัวให้พระนะคะ ถ้าติดสินบนหรือคำสาบานอะไรให้รีบไปแก้นะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ